เป็น Trailblazer นะครับ ก็ น้ำมันเกียร์ที่ถ่ายออกมานะครับ เป็นน้ำผสม นะฮะ กลายเป็นน้ำนมไปเลยครับนะฮะก็ สิ่งที่พังแน่นอนแล้วก็คือ torque นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราล้างชุดภายในทั้งหมดแล้วนะครับนะฮะรื้อมาทำล้างใหม่หมดแล้วแต่เรากำลังจะ ทำการ นะครับ เปลี่ยนนะครับ นี่ครับ สนิมเข้าไปกินทั้งหมดแล้วนะครับ เรากำลังจะทำการย้ายสมองนะครับ นะฮะ แล้วก็ ทำการ สับชุด control มันทั้งหมดนะครับ นะฮะ พวกนี้ถ้าเกิดน้ำเข้าแล้วนะครับ ถ้าไม่รีบทำนะครับ มันจะ ทำให้ภายในช่องทางเดินของสมองทั้งหมดนะครับ สมองเกียร์นะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นการจับของ คราบตะกันแล้วก็เกิด การขวางนะฮะทำให้การวิ่งของน้ำมันและ เม็ดนะฮะตัวเม็ดที่เปิดปิดนะครับ ไม่สามารถที่จะวิ่งเคลื่อนที่ได้ ก็จะทำให้เกิดปัญหาเกียร์กระตุกนะครับนะฮะนี่เรากำลังจะทำการสับ นะฮะชุด control มันทั้งหมดนะครับ โดยใช้สมองเกียร์เก่านะครับ นะฮะ ก็ให้ระวังกัน